สำหรับการแชร์หน้าจอ iPhone สะท้อนไปยัง หน้าจอ MacBook หรือว่าหน้าจอเสริมที่เราต่อจาก MacBook นะครับ วิธีการก็ ง่ายๆนะครับ ซึ่งเป็นการแชร์หน้าจอแบบสะท้อนหน้าจอเราเปิดแบบไหนใน iPhone ก็ขึ้นแบบนั้น อย่างเช่นเราเปิดวิดีโอ YouTube นะครับ เปิดในมือถือก็จะขึ้นที่หน้าจอสะท้อน ไปยังหน้าจอ MacBook หรือว่าหน้าจอเสริม ซึ่งหากเราต่อหน้าจอ MacBook ด้วยจอเสริมอื่นเราสามารถเลือกได้นะว่าจะแสดง หน้า MacBook โดยตรงหรือว่าหน้าจอเสริมนะครับ ซึ่งเราเปิด ลักษณะ แบบ วิดีโอใน YouTube นะครับระบบก็จะ ทำการขยายเต็มหน้าจอ เวลาเราเล่นตัว วิดีโอให้อัตโนมัตินะครับ ซึ่งก็สะดวกดีนะสำหรับคนที่ บางครั้งต้องการ แสดงผลหน้าจอบนหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นกว่า iPhone นะครับ ก็ไปที่ Control Center แล้วก็เลือกสะท้อนหน้าจอเลือกอุปกรณ์นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ก็เลือก MacBook ของเรานะครับ น่าสนใจนะครับ วิธีการนี้ก็ถือว่าสะดวกนะครับ แต่ว่าสำหรับตัว macOS รุ่นล่าสุดนะครับ macOS สิบห้า ที่จะออกมาเร็วๆนี้ก็จะ ทำให้เราใช้งาน ควบคุม iPhone จากหน้าจอ Mac ได้เสถียรและก็ ใช้งานได้ง่ายยิ่งขึ้นกว่านะครับ ไม่ใช่การสะท้อนเป็นการควบคุมได้เลยนะครับซึ่งก็สะดวกดีนะครับ แต่นี่เป็นวิธีการก่อการสะท้อนหน้าจอสำหรับ เวอร์ชันล่าสุดของ macOS สิบสี่ แล้วก็ iOS สิบเจ็ด นะครับ